สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับในช่อง YouTube และ Facebook นะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเราอยู่ที่ไหน
วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีครับ
นะครับเราอยู่กับ น้องๆนะครับ
และน้องท็อปครับน้องท็อป
ฝึก น้องท็อปนะครับ
ท็อปป๊อป
ลองท็อปอยู่ไหนอาจารย์
น้องท็อปอยู่นี่แหละครับวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับแผนกช่องคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับผม
ครับครับมีน้องๆนะครับมาร่วม ดูสาธิตนะครับอบรมเชื่อมพลาสติกนะครับ เป็นไงยากไหมรูปหล่อ ไม่ยากนะครับ
ปกติมันก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะ
หมายถึงเชื่อมพลาสติกไม่ยาก
ไม่ตั้งใจเรียนอยู่แล้ว
เดี๋ยว ระหว่างเชื่อมพลาสติกกับจีบสาวไหนยากกว่ากัน อ้าว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยตอบ
มือสั่นเลยอาจารย์มือสั่นเลย
มันบอกเฮ้ย มันบอกใช่พลาสติกเหรอเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย
ช่วยกันชมเพื่อนหน่อยแล้ว
ไปใกล้หน่อยไปใกล้หน่อย
อะไรนะอะไรนะช่วยชมดังๆหน่อยแล้ว
โอ้เยี่ยมจริงเยี่ยมจริงลูกสาว
ดังๆหน่อยแล้วเพื่อนมือสั่นแล้ว เดี๋ยวจะได้จบคลิปนะ
ที่แม่งเลี้ยวอ่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ลูกศิษย์อาจารย์นี่ชอบเลี้ยวนะ
โอ้ใช่ใช่
ไม่ชอบตรงๆนะอาจารย์
มันหลบที่ตำรวจครับไม่ใช่หมวกกันน็อก
อันนี้บรรยากาศใน โรงเรียนนะครับ
วิทยาลัยสารพัดช่างครับ
วิทยาลัยสารพัดช่างนะครับเดี๋ยวน้องๆสาวๆนี่ก็ฝึกเชื่อมด้วยนะครับ
อุบลราชธานี ครับ เอาคุณเชื่อไหมครับบอกพี่หน่อยพี่หนุ่ม โอ้ย มาเอาละเงินเนี่ย เฮ้ยทำเป็นรูปหัวใจเหรอเฮ้ยเขาให้เชื่อมตามรอยเชื่อมรูปหัวใจนะ
ครับ
เอาตรงไปก่อนดิหาตรงไปก่อนมันทำตรงๆมาต่อมันตรงไปก่อนดิแล้วค่อยเลี้ยว ดูนะครับระหว่างคอมพิวเตอร์มันไม่เอ็นเหมือนช่างยนต์แล้ว
โค้งไงวะ ใส่
เฮ้ยท็อปมึงบอกเพื่อนโค้งไงเวลามึงจะตำรวจ
คือใส่แต่ตรงเป็นอ่ะ หมายถึงเชื่อมแบบตรง เออ
มันโค้งเป็นอยู่โคมันตีเนียน
เออ
มันโค้งบ่อยจะตาย
มันโค้งเห็นตำรวจปุ๊บมันเลี้ยวโค้งใช่ไหม
เล่นอยู่ลูกโค้งได้
เฮ้ยฟ้าจะสั่นดิโค้งอะไรดูเขาทำนี่โค้งแบบนี้โค้งอะไรแบบเอียงวะ
โอ้ยผมไม่ชำนาญไง ผมไม่โค้งแบบช่างยนต์ไง เอาวงกลมก็ได้ปะ
อาจารย์บอกน้องหน่อยอาจารย์
ครับผมอันนี้ก็ให้ตั้งใจทำนะครับผม อันนี้คือไปทิศทางตรงนะครับผมทิศทางตรงแล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวนะครับพอจะตำรวจปุ๊บจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายครับ
บอกอะไร
อันนี้เกี่ยวกับเชื่อมพลาสติกป่ะอาจารย์
ครับเกี่ยวพลาสติกครับไม่เกี่ยวตำรวจครับผมเกี่ยวพลาสติก
ไม่เกี่ยวกับไม่ใส่หมวกกันน็อกนะอาจารย์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับทางตรง ใช่ไหมทางตรง
ใช่ก็ใช่ครับ
ตอนนี้ก็นโยบายครับ4 พฤศจิกายนนะครับตำรวจตั้งด่านนะครับผม
อันนี้เกี่ยวกับเชื่อมพลาสติกไหมอาจารย์
ครับพลาสติกครับเกี่ยวกันครับ นี่ก็ได้ความรู้นะครับในการเชื่อมนะครับ
ไปอย่างนั้นแหละรูปหล่อไปอย่างนั้นแหละ
ก็ไปเจียแต่งเอา
ช้าๆช้าๆ
ถ้าเราเรียนมาสาขาช่างยนต์เนี่ยพอเราทำอย่างนี้เราต้องไปเจียยังไง
ต้องเจียร์
เจียแบบไหนครับผม
อะไรนะครับ
เจียยังไงครับ
ก็เกียร์แบบเกียร์
เจีย เออมันก็รับเลยเวลามึงทำพุงแตกเครื่องปริ้นอ่ะ โอ้เลย แล้วมันก็โครงเวลาทำไอ้แกะบอร์ดเมนบอร์ดลูกค้าแตกอ่ะเออนั่นเลย
เชื่อมเมนบอร์ดเลยนะ
เชื่อมเมนบอร์ดเชื่อมโครง
Sorry ass DJ.